เตารีดแบบยืน หรือเตารีดไอน้ำถนอมผ้า ถือเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้คุณรีดผ้าได้เรียบ ในเวลาอันรวดเร็ว เพราะสามารถรีดได้ในแนวตั้ง โดยไม่จำเป็นต้องใช้โต๊ะรองรีดผ้าให้ยุ่งยาก อีกทั้งพลังไอน้ำที่พ่นออกมายังช่วยถนอมเนื้อผ้าได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังมีให้เลือกซื้อหลายรุ่น บางรุ่นปรับระดับพลังไอน้ำได้ เพื่อให้เหมาะสมกับชนิดผ้า หรือบางรุ่นมีฟังก์ชันในการขจัดคราบตะกรันที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็แน่นอนครับ ในคลิปนี้ผมมาแนะนำ 10 อันดับเตารีดไอน้ำแบบยืนยี่ห้อไหนดีในปี 2023 จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับ 10 My Home รุ่น IR 031 MH เป็นเตารีดไอน้ำแบบยืนรุ่นยอดฮิตราคาย่อมเยาที่มาพร้อมกับขนาดกระทัดรัด ตั้งแต่ถังน้ำความจุ 1.5 ลิตร แบบใสมองเห็นน้ำภายใน แล้วก็สามารถถอดออกทำความสะอาดได้ง่าย รวมไปถึงฐานเตารีดที่มีความกว้างเพียง 29 เซนติเมตร อีกทั้งยังมีเสาแขวนเสื้อผ้าที่ปรับระดับความสูงได้ 118 เซนติเมตร แถมยังมีไม้แขวนเสื้อมาให้พร้อมใช้งานช่วยรีดผ้าได้ง่าย แล้วก็ถนัดมือยิ่งขึ้น แต่ก็น่าเสียดายนะครับ รุ่นนี้ไม่แถมแผ่นรองรีดมาให้จึงรีดได้แค่แนวตั้งเท่านั้นนะครับ ในส่วนหน้าหัวพ่นไอน้ำเป็นวัสดุอลูมิเนียม ทนความร้อนสูง อีกทั้งยังมาพร้อมกับหัวแปรงแบบมีขนสำหรับประกอบเข้ากับหัวพ่นไอน้ำเพื่อใช้กำจัดขุยผ้า และให้ไอน้ำซึมผ่านเข้าสู่เส้นใยผ้าได้ดีขึ้น รุ่นนี้ใช้กำลังไฟฟ้า 2,000 วัตต์ พลังไอน้ำได้ 32 กรัมต่อนาที ปรับความแรงของไอน้ำได้ 2 ระดับ ใช้งานได้นานสูงสุด 40 นาทีต่อการเติมน้ำ 1 ครั้งครับ แต่รุ่นนี้ไม่เหมาะสำหรับนำมารีดผ้าหนาๆนะครับสำหรับราคานั้นจะอยู่ที่ 829 บาท ย่อมเยามากๆเลย อันดับ 9 Simplus รุ่น GTJH002 เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพดีแล้วก็ราคาเป็นมิตรต้องยกให้ Simplus เลยนะครับ โดยเฉพาะเตารีดไอน้ำแบบยืนรุ่นนี้ที่ทำยอดขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ได้มากกว่า 10,000 เครื่อง โดดเด่นด้วยราคาที่ไม่ถึง 800 บาท แต่ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำที่มีความจุถึง 1.6 ลิตร พร้อมขาแขวนวัสดุโลหะที่ปรับความสูงได้ 3 ระดับ มีความเบาบาง แต่แข็งแรงทนทานไม่ล้มง่ายอีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 4.1 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือปรับไอน้ำได้ละเอียดถึง 10 ระดับ จึงใช้ได้กับเสื้อผ้าแทบทุกชนิด อีกทั้งยังใช้กำลังไฟฟ้าสูงถึง 1,800 วัตต์ เตารีดร้อนไวแล้วก็ให้ความร้อนสูง ช่วยให้เสื้อผ้าเรียบง่ายขึ้น เตารีดมีระบบป้องกันน้ำรั่ว แล้วก็ป้องกันอุณหภูมิสูง เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าไหม้จากการโดนความร้อน รวมไปถึงระบบตัดการทำงานเมื่อน้ำหมดถัง มีแผ่นรองรีดมาให้ใช้งาน แต่ขนาดค่อนข้างเล็ก สายเตารีดมีความหนาและหุ้มฉนวนทนความร้อนครับ โดยราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 769 บาท ไปจนถึง 1,089 บาท อันดับ 8 At Home รุ่น HO0217 ความพิเศษของเตารีดไอน้ำแบบยืนรุ่นนี้นั่นก็คือมาพร้อมกับล้อเลื่อนขนาดใหญ่ใต้ฐานล้อ ช่วยให้เคลื่อนย้ายและจัดเก็บได้สะดวก แม้จะเป็นคนแรงน้อยก็ใช้งานได้สบาย อีกทั้งยังมีถังน้ำที่แข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ มีความจุถึง 1.8 ลิตร รีดผ้าได้นานสูงสุด 50 นาที อีกทั้งยังมีหูจับด้านหน้าตัวถัง ถอดแล้วก็ยกไปล้างทำความสะอาดได้ ใช้งานง่ายด้วยการหมุนปุ่มเปิดปิดเท่านั้น แต่น่าเสียดายที่ปรับระดับไอน้ำไม่ได้นั่นเองครับ ในส่วนของหน้าหัวพ่นมาพร้อมกับดีไซน์แบบ Extra ซึ่งมีความกว้าง กระจายไอน้ำได้ดี ใช้วัสดุนาโน ทัวมารีน เซรามิก ถนอมผ้าได้ดี รีดง่าย แล้วก็เรียบง่าย แถมยังป้องกันน้ำหยดได้ถึง 90% เลยทีเดียว สำหรับกำลังไฟฟ้าที่ใช้อยู่ที่ 1,500 วัตต์ แต่ทางแบรนด์ไม่ได้ระบุว่าพ่นไอน้ำต่อเนื่องได้เท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่มีถุงมือรองรีด ไม้แขวน แปรงปัดฝุ่น แล้วก็ที่จับจีบแถมมาให้ครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,990 บาท อันดับ 7 JIMMY รุ่น GT306 เป็นเตารีดไอน้ำแบบยืนอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาพร้อมกับขนาดที่กระทัดรัด แล้วก็ให้น้ำหนักเบาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้งานได้สะดวก โดยถังน้ำมีความจุอยู่ที่ 1.3 ลิตร สามารถถอดออกจากฐานเพื่อใส่น้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ง่าย มีการออกแบบปุ่มเปิดปิด ส่วนเสาที่ใช้สำหรับแขวนเสื้อผ้าผลิตจากอลูมิเนียมหนาถึง 2 เซนติเมตร มีความแข็งแรงทนทาน แต่น้ำหนักเบานั่นเองครับ ความพิเศษของรุ่นนี้คือทำความร้อนได้รวดเร็วภายใน 40 วินาที ด้วยกำลังไฟ 1,600 วัตต์ ปล่อยพลังไอน้ำต่อเนื่องได้มากกว่า 30 กรัมต่อนาที พร้อมแผ่นรองรีดขนาดเล็ก สามารถรีดในแนวราบได้ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของรุ่นนี้นั่นก็คือ มาพร้อมกับระบบ safety ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมอุณหภูมิ ป้องกันไฟฟ้าเกิน ปิดเครื่องอัตโนมัติ เมื่อไม่มีการใช้งานหรือเครื่องล้ม ใช้งานได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,295 บาท ไปจนถึง 4,390 บาท อันดับ 6 Xiaomi รุ่น Mijia Supercharger Steam Iron ใครที่ชื่นชอบเครื่องใช้ไฟฟ้าดีไซน์มินิมอลเรียบหรู และก็คุมโทน เราขอแนะนำเตารีดไอน้ำแบบยืนจาก Xiaomi รุ่นนี้เลยครับ โดดเด่นด้วยวัสดุแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่เป็นสีขาวทุกชิ้น แม้ไม่เก็บเข้าที่ตั้งไว้ราวกับเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งเลยนะครับ โดยถังน้ำสามารถถอดออกได้มีความจุ 2 ลิตร รีดผ้าได้ต่อเนื่อง 40 นาที อีกทั้งยังมีแผ่นรองรีดที่ปรับได้ 3 ระดับ ไม่ว่าจะเป็นแนวราบ 180 องศา หรือเฉียง 45 องศา ตั้งตรงอีก 90 องศา เพื่อรักษาทรงเสื้อก็ทำได้ สำหรับรุ่นนี้ใช้กำลังไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 2,200 วัตต์ แรงไอน้ำอยู่ที่ 5 บาร์ แล้วก็สามารถปล่อยพลังไอน้ำต่อเนื่องได้ที่ 42 กรัมต่อนาที ปรับความแรงไอน้ำได้ 3 ระดับ ตามลักษณะของชนิดผ้าที่แตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังมีระบบ safety ถึง 6 รูปแบบ ฟิวส์ป้องกันความร้อน ระบบปิดเครื่องอัตโนมัติ การควบคุมอุณหภูมิ ให้คงที่ด้วย NTC ระบบแจ้งเตือนและตัดการทำงานเมื่อน้ำหมดถัง และสุดท้ายคือระบบป้องกันไฟฟ้าช็อตนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 3,399 บาท ตัวที่ 5 Philips รุ่น STE 317080 เมื่อนึกถึงเตารีดไอน้ำแบบยืนแบรนด์ที่ผุดขึ้นมาในหัวก็จะเป็นอันดับต้นๆ ก็ต้องมี Philips อย่างแน่นอน ซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับ ด้วยจุดเด่นอย่างแผ่นรองรีดที่มีขนาดใหญ่สามารถปรับเอียงได้ รีดผ้าสะดวกยิ่งขึ้น พร้อมหัวพ่นไอน้ำดีไซน์ปลายแหลม แล้วก็มีขนาดใหญ่รีดได้ทั่วถึงที่สำคัญคือมีฟังก์ชัน My Essence ที่คุณสามารถหยดน้ำหอมในช่องใส่น้ำหอมบริเวณปลายหัวพ่น แล้วพ่นออกไปพร้อมกับไอน้ำเพื่อให้เพิ่มความหอมให้กับเสื้อนั่นเองครับ รุ่นนี้ใช้กำลังไฟฟ้า 2,000 วัตต์ทำความร้อนพร้อมใช้งานได้ภายใน 60 วินาที ปรับการใช้งานไอน้ำได้ 3 ระดับ พร้อมถังจุน้ำขนาด 2 ลิตร ถอดออกได้ มีพลังไอน้ำต่อเนื่อง 40 กรัมต่อนาที รีดได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน ใช้รีดผ้าที่สามารถรีดได้ทุกชนิด มีถุงมือแถมมาให้เพื่อป้องกันไอน้ำหรือหัวพ่นน้ำลวกมือ อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 4.23 กิโลกรัม แต่น่าเสียดายรุ่นนี้ไม่มีล้อเลื่อนเหมือนรุ่นพี่นะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 6,990 บาท อันดับ 4 Electrolux รุ่น E7 GS1 740W นี่คือเตารีดไอน้ำแบบยืนรุ่นใหม่จาก Electrolux ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Extra Hygiene สามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.99% ภายในเวลาเพียง 1 นาที ด้วยพลังไอน้ำอุณหภูมิสูง 95 องศาเซลเซียส อีกทั้งยังมาพร้อมกับแผ่นรองรีด ช่วยให้รีดผ้าได้สะดวกขึ้น ที่สำคัญคือรุ่นนี้ปรับไอน้ำได้ถึง 6 ระดับ รวมถึงระดับ Eco Mode ประหยัดไอน้ำเป็นพิเศษเพื่อให้เหมาะกับความหนาของเสื้อผ้าที่แตกต่างกันไป แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำในการใช้งานครับ นอกจากระดับไอน้ำที่ปรับได้หลายระดับแล้ว ยังมาพร้อมกับถังเก็บน้ำความจุมากถึง 2.5 ลิตร สามารถถอดถังออกจากฐานเพื่อนำมาทำความสะอาด ส่วนพลังไอน้ำต่อเนื่องจะอยู่ที่ 43 กรัมต่อนาที เสริมพลังด้วยหน้าเตารีดที่มีรูพ่นไอน้ำมากถึง 10 รู หน้าเตาเคลือบกลิเซียม แล้วก็เซรามิกที่รีดได้ลื่นขึ้น ส่วนกำลังไฟฟ้าที่ใช้คือ 2,000 วัตต์ แถมหัวแปรง 2 in 1 แล้วก็ถุงมือรองรีดให้ใช้งานด้วยนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 6,990 บาท อันดับ 3 Tefal รุ่น Care for You YT 3040 ล้ำไปอีกขั้นกับเตารีดไอน้ำแบบยืนอัตโนมัติรุ่นแรกจาก Tefal ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันอบผ้าแห้ง แล้วก็กำจัดเชื้อโรคต่างๆ ให้เสื้อผ้าหอมสะอาดห่างไกลกลิ่นอับไม่พึงประสงค์ เริ่มจากฟังก์ชันรีดผ้าด้วยไอน้ำกันก่อนนะครับ โดยมีวิธีการใช้งานง่ายๆ เพียงแค่นำเสื้อผ้าเข้าไปแขวนด้านหน้าเครื่อง สามารถบรรจุได้มากสุดถึง 3 ตัว หลังจากนั้นคุมเครื่องให้มิดชิด แล้วเปิดการทำงานรอเพียง 10 นาที เสื้อผ้าทั้ง 3 ตัวของคุณก็จะเรียบโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกแรง หรือถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มีความหนา แล้วก็รอยยับเยอะอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นเป็น 30 นาที เพื่อทำให้ผ้าเรียบสนิทด้วยไอน้ำ แล้วก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้น รุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันอบแห้ง แล้วก็กำจัดเชื้อโรคที่ใช้เวลาในการทำงาน 40 นาที ผ้าก็จะแห้งแล้วก็ไร้กลิ่นอับ เหมาะกับพ่อบ้านแม่บ้านที่รู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวัน จนไม่อยากหยิบเตารีดไอน้ำขึ้นมารีดเสื้อผ้าด้วยตัวเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 10,900 บาท อันดับ 2 Tefal รุ่น QT 2020 เตารีดไอน้ำแบบยืนประสิทธิภาพสูงจาก Tefal ที่มาพร้อมกับบอร์ดรองรีดขนาดใหญ่ โดยสามารถปรับองศาได้ 3 ระดับเพื่อให้ลักษณะของเสื้อผ้า แล้วก็ความถนัดในการรีดของแต่ละคน รุ่นนี้ใช้กำลังไฟฟ้าสูงถึง 2,170 วัตต์พร้อมแรงดันไอน้ำสูง 5.8 บาร์ สามารถพ่นไอน้ำต่อเนื่องได้สูงสุด 90 กรัมต่อนาที อีกทั้งยังพ่นพลังสูงแบบเน้นเฉพาะจุดได้ถึง 200 กรัมต่อนาที รวมทั้งหัวรีดมีการดีไซน์ใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลงเพื่อรีดได้ง่าย และถือรีดได้นานขึ้นครับ สำหรับถังน้ำมีความจุ 1.1 ลิตร สามารถถอดออกจากฐานเพื่อนำมาทำความสะอาดได้ มีระบบแจ้งเตือนคราบตะกันเมื่อตรวจพบคราบตะกันภายในถังน้ำ อีกทั้งยังมีระบบล้างตะกันเพื่อให้น้ำในถังสะอาดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Smart Protect ถนอมผ้าที่จะทำงานอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นผ้าชนิดไหน เมื่อใช้งานเตารีดไอน้ำแบบยืนรุ่นนี้ก็อุ่นใจได้เลยว่าผ้าจะไม่เสียง่ายแน่นอนครับ โดยเตารีดตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 12,549 บาท แล้วก็อันดับ 1 Philips รุ่น GC 628 80 จุดเด่นของเตารีดไอน้ำแบบยืนจาก Philips รุ่นนี้นั่นก็คือมีแผ่นรองรีดขนาดใหญ่ แล้วก็ปรับได้หลายมุมให้คุณรีดผ้าได้หลากหลายขนาด แล้วก็สะดวกขึ้น ส่วนถังน้ำมีความจุอยู่ที่ 2 ลิตร ถอดออกได้ มีช่องเติมน้ำแบบพิเศษ ใช้งานกับน้ำประปาทั่วไปได้ พร้อมระบบกำจัดคราบตะกันอัตโนมัติ ไม่ต้องล้างด้วยตนเอง รุ่นนี้มีข้อพิจารณาคือน้ำหนักของเตารีดรวมกันกับอุปกรณ์ทุกอย่างก็หนักถึง 8.1 กิโลกรัม แต่ก็ยังดีที่ฐานเตารีดมีล้อเลื่อนมาให้ช่วยให้เคลื่อนย้ายแล้วก็จัดเก็บสะดวกครับ รุ่นนี้ใช้กำลังไฟฟ้าสูงถึง 2020 ไปจนถึง 2,400 วัตต์ ตามลักษณะการใช้งานมาพร้อมกับเทคโนโลยี Duo Heating ผสานกับแรงดันไอน้ำสูงถึง 9 บาร์ และการปล่อยพลังไอน้ำต่อเนื่องได้ถึง 90 กรัมต่อนาที ช่วยให้ไอน้ำแทรกซึมลึกเข้าสู่ผิวผ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ทำให้ผ้าเรียบสนิท อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีป้องกันผ้าไหม้ทำให้สามารถใช้รีดกับเนื้อผ้าทุกชนิดเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 14,790 บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับเตารีดไอน้ำแบบยืนในปี 2023 นอกจากการเลือกเตารีดไอน้ำแบบยืนให้เหมาะสมกับการใช้งาน ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมทำการศึกษาวิธีใช้งานอย่างละเอียด เพื่อให้สามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยนะครับ โอเคเลยครับ โดยรวมทั้ง 10 ตัวนั้นใช้ได้เลยทีเดียวครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ